เบิ่ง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 พี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้ใดมานอนหลักนอนอยู่ <laughs> บ่แม่นอูบ่แม่นอูแนวห้องเชือกฟางที่แกะออกจากการมัดหมี่นะคะ สะเบิ่ง <laughs> เอ้ยว่าเป็นงู <laughs> จ้าเอ <laughs> ตาเรียบ <laughs> โอ้ยโอ้ยนอนสำบายแท้นอนสำบายแท้มั้ง เบิ่งดูเลยพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ มีแมวมานอนรักนอนอูจึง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 จ้าเอขี้เสาแท้วะ ออกมา ออกมา ออกมาแม่สิมัดมี ออกมาเลย บ่ต้องมานอนสำบายคักแน่ปะนั่น มาติงคิงอีกตึง ตึง ตึง เอาเชือกฟางมาเชือกฟางมาตึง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  เอ้ยแมวมานอนแมวมานอนหงมีข่อย มัดมีกระจับหน่อยนะคะหรือว่ามีคมเจ็ดมีคมเจ็ดมีคมเจ็ดบ่ท่านได้โอบแล้วอยู่พี่น้อง